สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำน้ำแข็งถุงแช่เย็นไว้กินเองนะคะ เอ่อ เราก็จะไปซื้อน้ำถังที่เซเว่นมานะคะ น้ำยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ แล้วพอเรากินน้ำหมดแล้วเราก็เอาถังเนี้ยไปกดน้ำที่ตู้หยอดเหรียญนะคะ ถังหนึ่งก็กดประมาณห้าบาทค่ะ แล้วก็นำมาแบ่งใส่ถุงนะคะ ใส่ถุง พับถุงแล้วก็ผูกยางให้แน่นนะคะ ต้องใช้ถุงเย็นนะคะ เวลามันขยายตัว เวลามันแข็งจะได้ถุงมันจะได้ไม่แตกนะคะ แต่มันก็มีแตกบ้างนะคะ ทุกคน ไม่ ไม่ใช่ว่าไม่แตกเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนี่ยนะคะ เราทำไว้ เพราะมันประหยัดดีนะคะ ถ้าเราซื้อน้ำแข็งก็วันหนึ่งหลายสิบบาทเลยค่ะ เนี่ยนะคะ มัดให้แน่นค่ะ เราก็จะทำประมาณ ห้าหก ถุงแบบนี้นะคะ ทุกวันค่ะ แล้วก็มาเคลียร์ตู้เย็นก่อนนะคะ เอาก้อนที่แข็งแล้วนะคะ ขึ้นไปไว้ชั้นสองค่ะ ทำกินเองสะอาดดีค่ะ เพราะว่าเวลา เอ่อ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะ เราจะเอามาใส่กระติกน้ำแข็งค่ะ แล้วก็ใส่น้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าซื้อเขาเนี่ย บางทีมันจะมีเศษผงอยู่ก้นกระติกอะค่ะ เราทำเองมันก็มีบ้างนะคะ ไม่ถึงกับไม่มีเลย แต่ว่ารู้สึกว่ามันสะอาดกว่านะคะ แล้วก็ประหยัดค่ะ วันหนึ่งคือไม่ต้องซื้อน้ำแข็งกินเลย ส่วนในถาดนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งก้อนค่ะ เอาไปกินกับเป๊ปซี่หรือว่า เอ่อ กินในเครื่องดื่มต่างๆนะคะ เวลาต้องการกินก็บิดลงถาดไว้ค่ะ เราจะทำวันหนึ่งประมาณ สองสาม รอบค่ะ บิดลงถาดแล้วไว้กินเย็นชื่นใจนะคะ ทุกคนประหยัดแล้วก็สะอาดด้วยค่ะ